เฮ้ยแต่มันมีโน้ตนะ
อ๋อ
เออ
ขอบคุณครับ
อ่ะอันนี้ของพี่ขวัญถ้าหิวก็กินถ้าไม่กลัวอ้วน
กลัวดิ
กลัวเหรอ
กลัว
นี่กลัวแล้วเหรอ
กลัวแล้ว
อันนี้ของพี่พึ่งเมื่อกี้พี่พึ่งมาแล้วแต่พี่พึ่งกลับก่อน
อ๋อเหรอครับขอบคุณ
แล้ว
ขับดึก
ครับ
มาไงอ่ะแม่มาส่งปะ
ไม่ได้
พรุ่งนี้แม่มาส่งครับใช่ ขอบคุณครับ
เอาอะไรติดไปกัน
กินกินเลยค่ะ
เออสายเลยวะ
อ้าว
<laughs> จะไป
พี่ใช้ไอโฟนสี่นะ
อะไรนะ
อะไรนะ
ใช้ไอโฟนสี่
อืม
คอปใช้ iPhone สี่ อ๋อ
แล้วทำไม
แล้วบอกทำไมอ่ะ
ทำไมไอโฟนห้าไม่เหรอ
มาหาเขาทีไรหน้า
ไอโฟนสี่เนี่ย
อ๋อน้องจะบอกว่าเอาสายไปให้เออมันใช้ไม่ได
แต่หัวซัมซุงนะ
้ <laughs>
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้
ป่ะ
พวกพี่อยู่ข้างบนนะ
โอเค
พวกพี่อยู่ข้างบน
มีอะไรถามน้องอีกบ้างน้อง
ไม่มีไปเถอะ
แป๊บนึงขอรูปนึงขอรูปนึงให้ไม่สว่างจังวะอ่า หนึ่งสองสามโอเค
เอาคอปปกติรายการที่คอปจัดอ่ะ มันไม่ใช่คอปทุกวันใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออวันนี้นั่งดูก็
สอบ สอบกันไป วันนี้เป็นมาก่อนอลิสา
ใช่
อืม
โอเคไปแล้วสวัสดีครับกลับบ้านนี้นะ
จ้ะ
บ๊าย
ครับ
บายบาย
บายฝากสวัสดี
บ๊ายบาย
เจอกัน
คุณแม่ด้วยนะ
ไว้เจออีกอันนึงนะ
อ่า
เออฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยมาไม่เคยเจอคุณแม่เลย
ได้
ใช่
เออพี่เขามาจากชลบุรีนะทุกอาทิตย์เพื่ออะไร
เหรอ
นี่พี่คนนี้ไม่ใช่พี่
เนี่ยหน้าเห่อะทุกครั้งเลยวันนั้นมายังไม่เป็นเลยเนี่ยมาเห่อะทุกครั้งเวลาเจอเขาทุกครั้ง
เหรอ เหรอ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs>
ได้
สวัสดีกับบ้านนี้ครับสวัสดีครับ
จ้า
บาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอา
เอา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 
พักผ่อนพักผ่อน
อ๋อกูก็ง่วง